เตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม กรมอุตุประกาศข่าวดี หรือเปล่า ประเทศไทยกำลังจะได้สัมผัสลมหนาวอีกครั้งตั้งแต่ สี่ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดเสมอไปนะ ทั่วไป สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาห้านาที กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือน หรือแจ้งข่าวดี ว่าเรากำลังจะได้เจอกับลมหนาวระลอกใหม่ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยมวลอากาศเย็นจะแผ่กำลังแรงขึ้นทำให้ฝนในหลายพื้นที่เริ่มลดลงอย่างไรก็ตาม ยังมีเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนั่นคือพายุโซนร้อน คันแมกี ที่คาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์และลงสู่ทะเลจีนใต้ มาเจาะลึกรายละเอียดกันหน่อย กรมอุตุคาดการณ์ว่าลมหนาวระลอกนี้จะมาพร้อมกับมวลอากาศเย็นที่แผ่กำลังแรงขึ้นทำให้ฝนในประเทศไทยเริ่มเบาบางลงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีฝนเลยนะยังคงมีฝนตกในบางพื้นที่อยู่ดีส่วนพายุโซนร้อน คันแมกี ที่กำลังก่อตัวอยู่ก็เป็นอีกปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะอาจส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในบ้านเราได้ แผนภาพแสดงปริมาณฝนสะสมรายวัน ภาพนี้จะแสดงปริมาณฝนที่คาดว่าจะตกในแต่ละวันตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ข้อมูลจากแบบจำลอง ที เอ็ม ดี ของกรมอุตุนิยมวิทยา แนวโน้มสภาพอากาศช่วงวันที่ สี่ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกระลอกทำให้ฝนเริ่มลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนตกในบางแห่งอยู่ใครที่วางแผนจะเดินทางไปเที่ยวภาคเหนือหรืออีสานในช่วงนี้ก็อย่าลืมเตรียมร่มหรือเสื้อกันฝนไปด้วยนะ พายุโซนร้อน คันแมกี แคลเมอร์กี พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านตอนกลางของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้จากนั้นในช่วงวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามและเมื่อปะทะกับมวลอากาศเย็นก็จะอ่อนกำลังลงแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังต้องติดตามทิศทางและกำลังของพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดเพราะอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงนี้มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแรงขึ้นและเป็นระบบมากขึ้นทำให้อากาศเริ่มเย็นลงในตอนเช้าโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานใครที่อยู่แถวนี้เตรียมตัวรับลมหนาวได้เลย ส่วนฝนก็จะลดลงเหลือเพียงบางแห่งในภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจหลายคนอาจจะดีใจที่ได้สัมผัสลมหนาวแต่สำหรับเกษตรกรบางพื้นที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรวดเร็วอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรได้แล้วคุณล่ะคิดว่าการมาของลมหนาวครั้งนี้จะส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลย